If you like that, check these out.
สวัสดีแฟนๆช่องทุกคนนะครับ ตอนนี้เรามีเพจ Facebook กลุ่มแล้วก็ IG นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเย็น เปเป้ เทียนี่ บทสัมภาษณ์อาร์เตต้าหลังหักดาบคู่ทะลุรอบรอง FA ครับ มิเกล อาร์เตต้าเฮดโค้ชของอาร์เซนอลออกมาให้สัมภาษณ์หลังเกมที่อาร์เซนอลบุกไปเอาชนะเชฟฟิลด์2-1 ใน FA ครับรอบ 8 ทีมสุดท้าย คำถามแรก ผลการแข่งขัน มิเกลตอบ ใช่เลย ผมพอใจมากกับผลการแข่งขัน การมาเยือนเชฟฟิลด์เป็นเรื่องยากที่จะมาและเก็บ 3 แต้ม โดยเฉพาะการมาเสียประตูตีเสมอในช่วงท้ายเกม การตอบสนองไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เราก็มาทำประตูชัยได้ และตอนนี้เราได้กลับไปที่เวมบลีย์อีกครั้ง คำถามที่ 2 เก็บชัยชนะ 2 นัดติด หลังจากเริ่มต้นได้แย่ มิเกลตอบ เราต้องมาเล่นเกมเยือน 4 นัดติดต่อกัน ผมคิดว่าเราเป็นทีมเดียวที่มีโปรแกรมแบบนี้ ผมพอใจกับวันนี้ ผมมีความสุขกับการที่ได้เห็นบรรดาผู้เล่นแนวรุกของทีม มาทำหน้าที่เกมรับ เรายังมีอีกหลายจุดที่ต้องพัฒนาอีกเยอะ แต่ผมมีความสุขกับวันนี้ คำถามที่ 3 สิ่งที่ประทับใจเขามากที่สุด มิเกลตอบ ผมคิดว่าเป็นเรื่องของทัศนคติของนักเตะทุกคนที่มีส่วนร่วมในเกม หรือคนที่รอโอกาสของตนเอง ผมบอกกับพวกเขาถึงสิ่งที่เราจะรับมือกับเชฟฟิลด์ พวกเขามีจุดแข็งอะไรที่จะเล่นงานเรา และเราจะจัดการได้อย่างไร ซึ่งผมพอใจมากๆกับการตอบสนองของนักเตะ คำถามที่ 4 อาการบาดเจ็บของดาวิดลุย มิเกลตอบ มันเป็นการเจ็บที่ข้อเท้า เขาจะได้รับการประเมินจากแพทย์ในวันพรุ่งนี้ แต่ดูเหมือนเขาจะปวดอยู่พอสมควร คำถามที่ 5 ฟอร์มการเล่นของเคียแรนเทียนี่ มิเกลตอบ เขาซ้อมได้อย่างน่าเหลือเชื่อ มันเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากสำหรับเขา ตลอด 6-7 เดือนที่ผ่านมา ทั้งอาการบาดเจ็บ การย้ายจากสกอตแลนด์มาอังกฤษ กับสโมสรใหม่ เขาเป็นเด็กที่มีทัศนคติที่น่าเหลือเชื่อ และเขาพร้อมที่จะเรียนรู้ และทุ่มเททุกอย่างที่เขามี เขามีหัวใจที่ใหญ่มาก และผมดีใจที่มีเขาอยู่ในทีม เขาเป็นเด็กที่จะพัฒนาได้ดีขึ้นเรื่อยๆ คำถามที่ 6 นิโคลัส เปเป้ แสดงให้เห็นถึงสัญญาณบวกในการปรับตัวของเขา มิเกลตอบ ผมรู้สึกตื่นเต้นกับสิ่งที่เขาสามารถทำให้ทีมได้ในอนาคต และสิ่งที่เขากำลังทำให้ทีมในซีซั่นนี้ และผมคิดว่าเขาเข้าใจถึงสิ่งที่เขาต้องทำ เวลาที่เราไม่ได้ครองบอล ผมพอใจ คุณจะได้เห็นเขาพยายามช่วยเล่นเกมรับ ส่วนเวลาที่มีบอลเขาก็จะช่วยสร้างสรรค์ นั่นคือสิ่งที่ทีมใหญ่ต้องการ เขาสามารถทำในสิ่งที่คาดเดาไม่ได้ เวลาที่บอลอยู่กับเขา ดังนั้นผมคิดว่าทัศนคติของเขาเริ่มมาถูกทางแล้ว คำถามสุดท้าย เปเป้รู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นที่อาร์เซนอลหรือเปล่า มิเกลตอบ ผมไม่รู้ว่าเขารู้สึกอย่างไรก่อนหน้านี้ เราเพียงแค่พยายามที่จะดูแลพวกเขาอย่างที่พวกเขาต้องการ และหวังว่าเราจะทำได้ถูกต้องกับนิโก้ และทำให้เขารู้สึกถึงการสนับสนุนอย่างเต็มที่ เป้าหมายเดียวสำหรับเรา คือพยายามพัฒนาเขาทำให้เขาช่วยตัดสินเกมเพื่อทีม อาร์เซนอลแถลงปมไร้ชื่อโอซิลดวลเชฟยู เดอะกันเนอร์ออกโรงชี้แจงสาเหตุไร้ชื่อเมซุตโอซิลในเกม FA คัพกับเชฟฟิลด์ อาร์เซนอลแถลงยืนยันเมซุตโอซิลไม่มีชื่ออยู่ในเกมลงเล่น FA คัพรอบ 8 ทีมกับเชฟฟิลด์เพราะมีปัญหาบาดเจ็บรบกวน กองกลางชาวเยอรมันได้รับบาดเจ็บหลังจนไม่ได้ลงซ้อมตั้งแต่เมื่อวานนี้ทำให้เขาต้องพลาดร่วมทีมไปในเกมนี้โดยปริยาย ทั้งนี้โอซิลยังไม่ได้ลงสัมผัสเกมแม้แต่นาทีเดียว นับตั้งแต่ลีกอังกฤษกลับมาทำการแข่งขันอีกครั้ง แมนยูดวลเชลซี อาร์เซนอลชนแมนซิตี้ตัดเชือก FA ปีศาจแดงจะพบกับสิงโตน้ำเงินครามในรอบตัดเชือก FA ครับ ส่วนไอ้ปืนใหญ่ได้ปะทะกับเรือใบสีฟ้า ผลการจับฉลากประกบคู่ FA ครับ รอบรองชนะเลิศ ผลปรากฏว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะพบกับเชลซี ขณะที่อาร์เซนอลจะได้เจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ ปีศาจแดงต้องเล่นถึง 120 นาที กว่าจะเบียดชนะนอริชซิตี้ไปแบบหืดจับ 2-1 จะได้ตัดเชือกกับเชลซี ที่เพิ่งจะบุกชนะเลสเตอร์ซิตี้ 1-0 ขณะที่ไอ้ปืนใหญ่ที่บุกชนะเชฟฟิลด์ 2-1 จะได้พบกับแชมป์เก่าอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้เพิ่งจะบุกไปชนะนิวคาสเซิล 2-0 สำหรับเกมรอบตัดเชือกทั้งสองคู่จะลงเล่นกันที่สนามเวมบลีย์สเตเดียมในวันที่ 18 และ 19 กรกฎาคมนี้ ก่อนที่จะเล่นนัดชิงชนะเลิศในวันที่ 1 สิงหาคม ริโอแนะลุยเค้นฟอร์มแก้ตัวในทัพปืน ริโอเฟอร์ดินานด์อดีตกองหลังของแมนยูแนะดาวิดลุยเซนเตอร์อาร์เซนอลโชว์ผลงานให้ดีที่สุดในเกมถัดไปที่ลงสนามให้ต้นสังกัด แนวรับวัย 33 ปีโดนวิจารณ์อย่างหนักเรื่องฟอร์มการเล่นที่ผิดพลาดบ่อยครั้งนับตั้งแต่มาเล่นในถิ่นเอมิเรตส์สเตเดียมแต่ล่าสุดกลับได้รับสัญญาใหม่กับทีมจนมีเสียงวิจารณ์และตำหนิอย่างหนัก ทางเฟอร์ดินานด์ชี้ว่าด้วยอายุอานามระดับนี้ลุยคงผ่านประสบการณ์มามากมายและวิธีที่จะแก้ตัวคือการทำผลงานให้ดีและโฟกัสกับเกมตลอด 90 นาทีในนัดถัดไป ถ้าผมเป็นดาวิดลุยในตอนนี้ เขาจะต้องเจอกับประสบการณ์ทั้งหมดที่ได้รับ ในฐานะนักเตะในวัย 33 ปี กับการเล่นในระดับสูงในเส้นทางอาชีพ ริโอกล่าวผ่าน BT Sport ในสถานการณ์แบบนี้เราทุกคนล้วนเคยเจอมา เมื่อคุณสูญเสียความมั่นใจ คุณมีเกมที่แย่ และถูกสื่อนำไปเขียนอย่างสนุก เกมถัดไปมันเกี่ยวกับการกลับมาทำผลงานให้ดี เล่นในแนวทางของตัวเอง ไม่ทำอะไรบ้าๆ อย่าลองทำอะไรแปลกๆ ระดับความมุ่งมั่นจะต้องอยู่ในระดับที่สูงที่สุด เท่าที่จะทำได้ตลอด 90 นาที สุดหล่อเตือนเกณฑ์เลิกพยองเป็นซุปตา สร้างผลงานแล้วหุบปากซะ เจมี่เรดแนปออกมากล่าวตำหนิมัตติโอเกนดูซี่ มิดฟิลด์ของอาร์เซนอลให้หยุดทำตัวเป็นเหมือนกับนักเตะชื่อดัง หลังถูกมิเกล อาร์เตต้า drop เป็นตัวสำรอง ดาวเตะชาวฝรั่งเศส ถูก drop เป็นตัวสำรอง หลังปะทะคารมกับนิวโมเป กองหน้าของไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียน ก่อนที่รายงานอ้างว่าเกนดูซี่คุยฟุ้งว่าตัวเองได้รับค่าเหนื่อยมากกว่า แน่นอนว่าเขาสามารถลงเล่นได้ มันไม่ใช่ความผิดพลาดอะไร เขามีพรสวรรค์เรดแนปกล่าว แต่เขาทำตัวเหมือนกับนักเตะชื่อดัง ซึ่งเขายังไม่ใช่ คุณต้องทำตัวให้เหมาะสมกับการเป็นนักเตะชื่อดัง ผมคิดว่าคุณต้องโชว์ฟอร์มออกมาก่อนเลย ผมจำได้เลยเมื่อตอนที่พวกเราเจอกับเซาแฮมป์ตันกับโทนี่อดัม พวกเราวิเคราะห์เกี่ยวกับเขา พวกเราไม่ได้วิ่งมากพอ ไม่ได้ทำงานหนักกันมากพอ ในยุคนั้นมันทำให้คุณได้เรียนรู้ และต้องพยายามทำทุกอย่างเท่าที่คุณสามารถทำได้ เพื่อเป็นนักเตะชื่อดัง ผมไม่ชอบสิ่งที่ผมได้ยินมาเกี่ยวกับคุณ อาร์เตต้าอาจต้องการเอาคุณออกจากทีม เมื่อคุณอายุ 21 ปี คุณอาจจะทำเรื่องไม่ถูกต้อง แต่มันไม่ควรจะเกิดขึ้น เพราะมันแสดงให้เห็นว่ามันมีบางอย่างผิดปกติที่สโมสร